โพสต์ยังไงให้ Facebook ถูกใจค่ะ หลายๆคนนะคะที่เริ่มเข้ามาอยู่ในออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายสร้างตัวตนหรือว่าสายขายออนไลน์ก็แล้วแต่นะคะต้องมีคำถามนี้อยู่ในใจแน่นอนค่ะก็คือว่าฉันจะโพสต์ยังไงนะที่จะทำให้โพสต์ของฉันเนี่ยกระจายออกไปให้คนเห็นเยอะๆนะคะใน Facebook อะค่ะการที่โพสต์เราเนี่ยจะกระจายออกไปให้คนเห็นนะคะมันก็จะขึ้นอยู่กับ1ถ้าเกิดว่าเรายิง ad เนาะอันนี้ค่ะสามารถที่จะกระจายไปได้แต่ว่าเราก็จะเสียเงินใช่ไหมคะหรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าแบบออร์แกนิกค่ะก็คือการที่ Facebook เนี่ยเขานำโพสต์ของเราเนี่ยกระจายออกไปให้คนเห็นเองโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินค่ะแล้ววันนี้นะคะจอยก็มีวิธีการมาบอกค่ะโดยที่เคล็ดลับที่จอยมาบอกวันนี้นะก็ไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะคะแต่เป็นสิ่งที่ Facebook อะค่ะเขาบอกมาค่ะเคล็ดลับต่างๆเนาะที่จะปรับปรุงโพสต์ของคุณให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นเนี่ยจะทำยังไงแล้ววันนี้นะจอยก็จะเอามาเล่าให้ฟังค่ะให้ทุกคนคิดแบบนี้นะคะว่า Facebook เนี่ยเป็นเหมือนเจ้าของตลาดตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งค่ะและเจ้าของตลาดเนี่ยเขาก็มีกฎเกณฑ์นะว่าเขาอยากจะได้ร้านค้าแบบไหนเข้าไปอยู่ในตลาดเขาซึ่งร้านค้าที่เขาต้องการเนี่ยก็จะต้องเป็นร้านค้าที่ดีที่มีคุณภาพที่จะทำให้ลูกค้าเขาหรือว่าผู้ชมเนี่ยได้รับสื่อที่มันมีคุณภาพที่มันมีประโยชน์ดังนั้นเราในฐานะร้านค้าในตลาดของเขานะคะก็จะต้องทำตามกฎของเขาทำตามสิ่งที่เขาชอบค่ะถ้าเรารู้ว่าเขาชอบอะไรเนาะเราก็ทำแบบนั้นเท่านั้นเองค่ะมันก็จะทำให้โพสต์ของเราเนี่ยสามารถที่จะกระจายออกไปสู่ผู้คนได้มากขึ้นค่ะเคล็ดลับ4ข้อที่จะมาบอกในวันนี้นะคะข้อ1ก็คือการสร้างการมีส่วนร่วมค่ะคุณจะต้องสร้างการมีส่วนร่วมให้กับโพสต์ของคุณมากๆค่ะการมีส่วนร่วมคืออะไรเนาะการมีส่วนร่วมก็คือคอมเมนต์แชร์ไลค์นั่นเองค่ะและสิ่งที่สำคัญที่สุดใน3อย่างนี้นะคะก็คือคอมเมนต์ค่ะ Facebook ต้องการโพสต์ที่มีคอมเมนต์เยอะๆและเป็นคอมเมนต์ที่มีคุณภาพด้วยค่ะเขาต้องการให้เรานะคะสร้างโพสต์ที่จะทำให้เกิดการโต้ตอบอะค่ะที่เราอาจจะต้องสร้างคำถามขึ้นมาเพื่อให้ผู้ชมได้ตอบโต้กับสิ่งที่เราถามออกไปค่ะแต่ทีนี้มันก็มีสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเหมือนกันค่ะอย่างเช่นสิ่งที่ควรทำก็คือว่า Facebook เขาจะชอบคำถามประเภทปลายเปิดค่ะหรือว่าคำถามที่ไม่ได้มีคำตอบตายตัวอย่างเช่นจะถามว่าเพื่อนๆอยากให้จอยเนี่ยออกมาสอนเรื่องอะไรคะอย่างนี้ใช่ไหมแต่ละคนก็อาจจะมีคำตอบที่หลากหลายไปใช่ไหมตามความรู้สึกความคิดเห็นอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาจะไม่ชอบคำถามประเภทที่มันมีคำตอบตายตัวอยู่แล้วหรือที่เราเรียกว่าคำถามปลายปิดอย่างเช่นถามว่า คุณเกิดวันอะไร คุณเกิดเดือนอะไร อะไรแบบนี้ค่ะ เขาไม่ชอบ <laughs> คือคำถามแบบนี้เนาะ มันก็จะคำตอบมันก็จะวนกันไปวนกันมา ไม่ได้มีอะไรสร้างสรรค์ขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราต้องการการตอบโต้จากลูกเพจ จากลูกค้าของเราค่ะ ก็ควรที่จะใช้คำถามปลายเปิดค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ควรทำนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เกิดการคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเราค่ะ ให้เรานะคะไปตอบกลับทุกคอมเมนต์ค่ะ เวลาที่เราไปตอบกลับเนาะ ยิ่งมีการตอบไปตอบมาแบบเนี้ย Facebook เขาก็จะยิ่งชอบค่ะ และยิ่งการตอบไปตอบมาเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโพสต์ เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เราโพสต์ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยิ่งดีมากๆค่ะ โอเค ทีนี้มีแบบที่ชอบแล้วก็มีแบบที่ไม่ชอบด้วยนะคะ ก็คือว่าพยายามนะคะ อย่าสร้างการมีส่วนร่วมแบบที่เราไปทำ clickbait ค่ะ clickbait ก็คือการล่อให้คนคลิกเข้ามาค่ะ เพื่อนๆคงจะเคยเห็นนะคะว่ามันจะมีแบบหลายหลายหลายเพจมากเลย หรือว่าหลายเว็บมากเลยที่มาทำแบบหัวข้อที่มันดึงดูดมากๆค่ะ โพสต์หัวข้อที่มันพาดหัวที่มันแบบแรงๆที่มันดึงดูดมากๆอย่างเงี้ย เพื่อให้เราคลิกเข้าไปอ่าน แต่พอคลิกเข้าไปแล้วข้างในนั้นกลับไม่มีอะไรเลย หรือว่าไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวข้อง หรือว่ามันไม่ได้แบบดึงดูดขนาดหัวข้อแบบนี้ค่ะ อันเนี้ยเขาเรียก clickbait เนอะ Facebook เขาไม่ชอบมากๆ ห้ามทำค่ะ ต่อไปนี่ข้อ1ไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะ ก็คือว่า Facebook เขาชอบวิดีโอประเภทที่เป็นต้นฉบับ หมายถึงว่าเป็นวิดีโอที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาเองค่ะ ถ่ายเอง พูดเองเนาะ แล้วก็ตัดต่อเอง คือหมายถึงว่าอาจจะไม่ทำเองคนเดียว แต่คือเป็นทีมงานของเราแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าไปเอาของคนอื่นมาโพสต์อะไรแบบนี้ ไม่ชอบค่ะ แต่ว่าเขาจะชอบวิดีโอที่มันเกิดจากการแบบน้ำมือของเรา การที่เราสร้างสรรค์มันขึ้นมาเอง แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะไปเอาวิดีโอของคนอื่นมาทำก็ได้ค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรจะต้องทำก็คือว่าไม่ใช่ไปเอาของเขามาทั้งดุ้นแล้วก็มาโพสต์เป็นของตัวเองเลยอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ ห้ามค่ะ คุณจะต้องอาจจะเอามาตัดแต่งแก้ไข ใส่เสียงพากย์ใส่คำบรรยาย ใส่คอมเมนต์ ใส่การแสดงความคิดเห็นลงไปในวิดีโอนั้นๆค่ะ เพื่อให้มันเหมือนเกิดการแก้ไขหรือว่าให้เหมือนกับว่าเราเอาวิดีโอเขามาเนาะเพื่อการศึกษาหรืออะไรบางอย่างที่เราจะสามารถใส่คอมเมนต์ใส่ความคิดเห็นของเราหรือเสียงพากย์ของเราเข้าไปในวิดีโอนั้นๆได้ค่ะ และก็มีวิดีโอแบบที่ Facebook ไม่ชอบนะคะ ก็คือวิดีโอแบบที่ไม่ใช่วิดีโอค่ะ คืออะไร คือการทำวิดีโอแบบเอารูปภาพหลายๆรูปมาต่อกันนะคะ เหมือนเป็นสไลด์โชว์อะไรแบบนี้เหมือนเอารูปหลายๆรูปมาเรียงต่อเรียงร้อยต่อกันแบบนี้เนาะก็ไม่ชอบค่ะไม่ชอบเนาะถ้าอยากจะให้แบบวิดีโอของเราได้รับการเผยแพร่ออกไปมากๆนะคะ ก็พยายามทำวิดีโอที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาเองเนาะแล้วก็ เป็นตัวของตัวเองค่ะ เหมือนกับว่าเราคือหนึ่งเดียวค่ะ เราไม่ซ้ำกับใครค่ะ เราคือตัวของเราเอง ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือเราจะต้องสร้างความภักดีค่ะ ก็คือการที่พอคนเขาเข้ามาดูเราแล้วเนี่ย เกิดการกลับเข้ามาซ้ำหรือเปล่า บางคนอะค่ะ อาจจะกดเข้ามาดู ดูปุ๊บแล้วก็ไป แล้วก็จากหายไปอะไรแบบนี้เนาะ ก็อันนี้ Facebook ก็จะมองว่าอาจจะแบบยังไม่ใช่คอนเทนต์ที่มีคุณภาพมากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเพจไหนหรือว่า โพสต์ไหนเนาะที่แบบว่าลูกค้าหรือว่าผู้ชมเข้ามาดูแล้ว กลับเข้ามาดูครั้งที่ 1 ที่ 2 หรือกลับเข้ามาดูบ่อยๆ จนกลายเป็นแฟนตัวยงแบบนี้ค่ะ อันนี้คือแบบเขาจะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณจะต้องพยายามสร้างให้เกิดความภักดีเนาะกับแบรนด์ของคุณหรือกับตัวของคุณค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือเราก็จะต้องเหมือนที่จอยบอกไปข้อที่1นะก็คือว่าให้เราตอบคอมเมนต์บ่อยๆค่ะ เวลาที่เราไปตอบคอมเมนต์เนอะมันจะสร้างความรู้สึกที่ดีค่ะให้กับคนที่มาคอมเมนต์นะคะ เหมือนกับให้เรานึกถึงตัวเองเนาะเวลาที่เราไปคอมเมนต์ใครนะแล้วเขาตอบเรากลับมาเราก็จะรู้สึกดีใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดที่ไหนแบบเราตอบโพสต์ไปแล้วคอมเมนต์ไปแล้วไม่มีการโต้ตอบไม่มีการตอบกลับเหมือนไม่มีฉันไม่มีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้ค่ะบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าคอมเมนต์ปุ๊บก็ลืมไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เกิดการกลับมาหรือบางคนอาจจะรู้สึกไม่ดีว่าเฮ้ยทำไมฉันคอมเมนต์ไปแล้วแบบทำเป็นไม่รู้จักทำเป็นไม่ได้ยินทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็อาจจะเกิดความรู้สึกไม่ดีไปเลยเพราะฉะนั้นนะคะก็ให้เน้นเรื่องการตอบกลับคอมเมนต์ค่ะว่าเวลาที่เราไปตอบกลับเขาเนอะเขาก็จะรู้สึกดีค่ะรู้สึกเหมือน แบบเขาก็เป็นคนสำคัญคนหนึ่งค่ะแล้วมันก็จะสร้างให้เกิดความภักดีได้ค่ะส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือให้ลองทำแบบนี้ค่ะ ทำวิดีโอนะเป็นแบบซีรีส์อะค่ะเป็นซีรีส์ก็คือว่า มีตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3อะไรเงี้ย episode 1 episode 2อะไรเงี้ยเนาะมันก็จะเกิดทำให้เกิดการกลับมาดูซ้ำได้ค่ะสมมุติเขาดูตอนที่1ไปแล้วดีเนาะแบบมีต่อตอนที่2เหรออะไรเงี้ยก็กลับมาดูตอนที่2ตอนที่3เนาะแบบนี้ค่ะก็ทำให้เกิดการดูซ้ำได้และอีกแบบหนึ่งที่จอยแนะนำนะคะก็คือว่ามันจะมีการทำเป็นวิดีโอ playlist ค่ะซึ่ง วิดีโอ playlist เนี่ยก็คือเหมือนกับเราสมมุติเราโพสต์อย่างของจอยเงี้ยจอยโพสต์หลายเรื่องเนาะมีทั้งเรื่องแบบแรงบันดาลใจมีทั้งเรื่องการตัดต่อวิดีโอมีทั้งเรื่อง ขายออนไลน์มีทั้งเรื่องการสร้างตัวตนอะไรแบบนี้เนาะ จอยก็จะทำเป็น playlist ไว้ค่ะสมมุติว่าคนที่เขาเข้ามาดูเราเนี่ยคนนี้สนใจเรื่องตัดต่อวิดีโอใช่ไหมเขาก็สามารถที่จะไปเลือกดูใน playlist ได้เลยว่าอ๋อเขาดูคลิปนี้แล้วอาจจะมีคลิปที่2เรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนู้นต่อไปอย่างงี้เนาะเขาอาจจะกลับมาดูได้ค่ะจบข้อที่3แล้วต่อไปข้อที่4นะคะก็คือเราจะต้องทำให้เกิดการดูอย่างต่อเนื่องค่ะ Facebook นะคะเขาได้ทำวิจัยออกมาเลยค่ะว่าวิดีโอที่ดีที่สุดที่ผู้ชมอะค่ะได้ตอบแบบสอบถามเนื่องจากงานวิจัยของเขาอะค่ะว่าเป็นวิดีโอที่โอเคความยาวกำลังดีเนาะก็คือวิดีโอที่มีความยาว 3 นาทีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะต้องทำให้เกิดการดูวิดีโออย่างต่อเนื่องนะด้วยการที่ใช้วิดีโอที่มีความยาวนะคะอย่างต่ำ3นาทีค่ะและการที่เรานะคะจะทำให้คนเขาดูวิดีโอของเราอย่างต่อเนื่องหมายถึงว่าดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเราก็จะต้องทำให้คลิปของเราเนี่ยค่ะมันมีความดึงดูดค่ะ ดึงดูดโดยเฉพาะ 2-3 วินาทีแรกเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยค่ะสำคัญมากๆเลยเพราะคุณก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าใน Facebook เนี่ยคนส่วนใหญ่อะค่ะเวลาเล่นเฟซเนาะก็จะแบบเงี้ยๆๆไถๆๆๆๆไปอย่างรวดเร็วถ้าหากว่า1คลิปคุณลักษณะของคลิปคุณมันไม่ได้มีความดึงดูด1แล้วเขาก็จะไม่หยุดดูค่ะหรือว่าถ้าเขาหยุดดูปุ๊บเขาอาจจะฟังสิ่งที่คุณพูดใน 2-3 คำในประโยคแรกถ้ามันแบบไม่ดึงดูดเขาก็เลื่อนผ่านค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องให้ความสำคัญกับประโยคเปิดค่ะซึ่งประโยคเปิดเนี้ยจะต้องเป็นประโยคที่สามารถดึงดูดคนได้ค่ะคุณจะต้องพูดถึงอาจจะพูดถึงหัวข้อในเรื่องที่คุณกำลังจะพูดไปเลยก็ได้ค่ะอย่างเช่นในคลิปนี้นะคะเจ๊ก็จะบอกว่าโพสยังไงให้ Facebook ถูกใจเห็นไหมคะถ้าคุณแบบเป็นคนหนึ่งที่กำลังแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยโพสยังไงวะ Facebook เขาถึงจะทำให้โพสต์เราเนี่ยเป็นไปให้คนเห็นเยอะๆอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะหยุดฟังก่อนว่าคำพูดต่อไปของจอยมันจะคืออะไรถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดเปิดมาถึงแล้วจอยบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจอยแค่นี้ค่ะคือแบบจะยังสวัสดีไม่จบเลยอะบางคนอาจจะเลื่อนนิ้วผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นนะคะวินาที 2-3 วินาทีแรกเป็นอะไรที่โคตรสำคัญเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าทำให้ 2-3 วินาทีแรกเป็นวินาทีที่มันไม่น่าสนใจค่ะเราจะต้องพูดเปิดที่ดีแล้วก็มีการเล่าเรื่องที่ดีค่ะดึงดูดค่ะกระตุ้นอารมณ์ค่ะ บางคนนะคะอาจจะใช้วิธีการแบบว่า เปิดมาแล้วก็สร้างปมไว้ก่อนแบบว่ายังไม่บอกความลับอะไรบางอย่างเนาะเพื่อว่าถ้าอยากรู้นะให้ไปดูตอนท้ายอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งค่ะที่จะทำให้คนนะคะเขาดูคลิปเราตั้งแต่ต้นจนจบค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจำไว้เลยค่ะประโยคเปิดเป็นอะไรที่สำคัญมากจะต้องกระชับดึงดูดแล้วก็มีพลังสุดๆค่ะเพื่อจะทำให้คนหยุดดูแล้วต่อไปก็คือเนื้อหาข้างในนะคะที่จะต้องมีประโยชน์จริงๆค่ะแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเขาสนใจที่จะติดตามฟังคลิปของเราต่อไปให้จบให้ได้ค่ะและวันนี้นะคะเจอก็ฝากเคล็ดลับเอาไว้4ข้อนี้นะคะอย่าลืมเอาไปปรับใช้กันนะคะข้อ1ก็คือการมีส่วนร่วมให้กับโพสต์ของคุณค่ะข้อ2ก็คือทำวิดีโอ ที่มันเป็นวิดีโอในแบบของคุณ เป็นวิดีโอต้นฉบับที่คุณสร้างสรรค์มันขึ้นมาเป็นตัวของตัวเองค่ะ ข้อ 3 ก็คือสร้างความภักดีนะคะ เพื่อให้คนนะคะเขากลับมาดูเพจของเรา กลับเข้ามาในเพจของเราบ่อยๆค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ 4 เลยก็คือว่าเราจะต้องทำให้คลิปของเราเนี่ยค่ะ ดึงดูดให้คนเขาดูคลิปของเราเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบให้ได้ค่ะ โอเค ถ้าเกิดใครนะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้จอยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับ Joy Beauty in Mind สอนแม่บ้านสร้างรายได้ออนไลน์ อยากให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ